สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ได้มาพบกับคุณครูเล็กนรีนันท์ ในกลุ่มสาระสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสมาชิกในครอบครัว นักเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนเอง ครอบครัวคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะ ครอบครัวหมายถึงบุคคลที่มาอยู่อาศัยในบ้านหลังเดียวกัน มีความสัมพันธ์กัน เกี่ยวข้องกัน ช่วยเหลือกัน ครอบครัวแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง ครอบครัวขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก ลักษณะที่สอง ครอบครัวขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก และมีญาติผู้ใหญ่อยู่อาศัยด้วย ญาติผู้ใหญ่ก็เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา นักเรียนทราบไหมคะว่า ญาติผู้ใหญ่ ทั้งหลาย ปู่ย่าตายายเนี่ย เขามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกับคุณพ่อคุณแม่เรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เริ่มที่คุณปู่ก่อน ปู่หมายถึงใคร ปู่ก็คือพ่อของพ่อเรา เรียกว่าปู่ คนที่สอง ย่าคือใคร ย่าก็คือแม่ของพ่อเรา ต่อไปตา ตาเป็นใคร ตาก็คือพ่อของแม่เรา ต่อไปยาย ยายคือใครคะ ยายก็คือแม่ของแม่เราต่อไป ลุง ลุงคือใครคะ ลุงก็คือพี่ชายของพ่อและแม่เรา เรียกว่าลุง ป้า ป้าคือใครคะ ป้าก็คือพี่สาวของพ่อและแม่เรา เรียกว่าป้า อา อาคือใครคะ อาก็คือน้องของพ่อเราและคนสุดท้ายคือน้า น้าคือใครคะ น้าก็คือน้องของแม่เรา อันนี้ก็คือญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุป ญาติผู้ใหญ่ให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการจำให้ง่ายขึ้น ญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งพ่อ ก็คือ ปู่ ย่า ป้า ลุง และก็อา ส่วนญาติผู้ใหญ่ฝ่ายแม่ก็คือ ตา ยาย ลุง ป้า และก็น้า จำไว้ให้ได้นะคะนักเรียน ว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นใครเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับพ่อแม่เรา จบจากการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษาแล้ว ครูมีภาระให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ แนะนำตัวและสมาชิกในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกัน มาทั้งหมดเลย ทุกคน ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันนะคะ จะได้เป็นคนเก่ง กราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ดูแลเอาใจใส่ให้บุตรหลานของท่านร่วมเรียนออนไลน์ ทำกิจกรรมต่างๆที่คุณครูหลายท่านได้สั่งให้ทำ ครูทุกคนมีความ ยินดีและชื่นชอบชื่นชม ในผลงานของน้องๆทุกคนนะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ